สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ เราก็มาตามแนวทางกันต่อในงวดปีใหม่ วันที่2นะคะ 2 มกราคมพศ2568นะคะ เราก็ ดูอ่อนกว่าวัย อีกปีหนึ่ง <laughs> ค่ะ วันนี้วันที่17นะคะวันที่17 ธันวาคมพศ2567นะคะ ยังอยู่ในปี 67 อยู่นะคะ วันที่2นั่นก็ขึ้น ปี 68 แล้ววันที่2 มกราคมพศ2568 ก็เป็น วันขึ้นปีใหม่นะคะ ขอส่งแรงใจไปถึงพี่น้องชาวใต้ทุกคนเลยนะคะ คิดไปคิดมาก็เหมือนกับที่คือสาวดำเนี่ยก็พูดกันตามไม่ได้อะไรค่ะคือพูดไปตามความรู้สึกและความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ สาวดำมาติดตาม หมอปลายอ่ะ <laughs> นะคะ แต่ส่วนตัวก็ว่าท่านทักแม่นนะคะบอกว่าให้พี่น้อง ต่อจากน้ำท่วมทางภาคเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายเชียงอะไรไปโน่นน่ะเมื่อ ที่แล้วเนี่ยแล้วท่านบอกว่าต่อจากนี้จะไปเป็นห่วงภาคใต้ แล้ววันนั้นก็มาถึงจริงๆนะคะโอ้สาวดำก็เป็นห่วงคิดถึงส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนเลยนะคะขอให้ ทุกคนนะคะสู้ๆแล้วก็มีกำลังใจให้ผ่านพ้น วิกฤตนี้ไปได้นะคะเพราะว่าน้ำท่วมท่วมเยอะมาก ท่วมขนาดวัดเจดีย์วัดไอ้ไข่อะนะคะ เป็นทะเลเลยนะคะ ท่วมรอบหมดเลยค่ะท่วมรอบหมดเลยเมื่อเช้านี้ พี่สาวพี่หนูพี่สาวที่อยู่สนามบินหาดใหญ่ ท่านได้ส่งมาให้นะคะโอ้เห็นแล้วตกใจเลยค่ะ นะคะน่าจะเป็นในรอบ หลายสิบปีนะคะสำหรับ วัดเจดีย์ไอ้ไข่ นะคะเพราะว่าวัดนี้ไม่เคยน้ำท่วมนะคะเนี่ย นะคะพี่สาวส่งมาให้นะคะพี่หนูนะคะเนี่ย พี่หนูที่สนามบินส่งมาให้แล้วก็น้องสาวที่เป็นห่วงเย็นจิตพรทีวีอยู่ก็คือน้องที่ส่งนมมาให้กินเป็นประจำเลยเนี่ยนะคะ ก็พี่แขกก็คิดถึงนะคะเนี่ยก็ วัด ไอ้ไข่ครับเนี่ยนะคะเนี่ยพี่หนูส่งมาให้สาวดำนะคะโอ้ยดูสิคะท่าน FC ดูนะคะว่าน่าสงสารมากเลยดูสิน้ำท่วม เป็นทะเลไปเลยค่ะ ขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกหย่อมหญ้าของภาคใต้นะคะที่กำลังเจอ ปัญหาน้ำท่วมนะคะเป็นภัยพิบัติคือน้ำท่วมนะคะแล้วท่วมไม่ใช่ท่วมธรรมดานะคะตั้งจะเป็นท่วมในรอบหลายสิบปีนะที่ท่วมลักษณะนี้นะคะ ท่วมคือท่วมมันท่วมเยอะมากนะคะท่วมเป็นวงกว้างของภาคใต้เลยนะคะขอเอาใจช่วยนะคะ ทีนี้เราก็มาถึงบรรยากาศของแนวทางตัวเลข อันนี้เป็นสูตรของสาวดำนะคะมีทั้งหมด5สูตรเข้าสูตรเดียวค่ะ ทำสูตรที่1ถึงสูตรที่5แต่ว่า อันนี้เป็นเลขเด่น5ตัวบนนะคะ5ตัวบนก็คือเข้า36นะคะแล้วก็เข้า836นะคะเข้าโต๊ด เข้า3ตัวโต๊ดแล้วก็เข้า2ตัว ตัวกลับนะคะอันนี้ วันนี้ก็เลยจะมาทำสูตรเด่น5ตัวบนให้ท่านนะคะ ดูว่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะแล้วก็มาเริ่ม ไอ้นั่นกันเลยนะคะ มาเริ่มทำกันเลยเอ๊สมุดอันนึงอยู่ในนอบาทนี่ สมุดอันไออีกเล่มหนึ่งสำหรับที่จะ ไอ้นั่นแนวทางนะคะ สาวดำก็ไปสวนทำทุกวันค่ะไปรดน้ำไผ่กิมซุงค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่รดนี่มันจะไม่ออกหน่อแต่ถ้าเรารดเช้าเย็นเช้าเย็นมันจะออกหน่อค่ะมันจะออกหน่อตลอดปีเลยค่ะ ทำไว้ให้สำหรับลูกบุญธรรมนะคะที่ เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายเพราะว่าเขาเป็นคนลงทุนแล้วให้คุณแม่เนี่ย ให้คุณแม่เป็นคนออกความคิดความอ่านแหละแต่เขาเป็นคนลงทุนค่ะ นะคะเพื่อที่จะ ได้ ผักไปผัก ได้ไอ้นั่นค่ะคือเพื่อที่จะได้มีของไปขายเนาะ ทีนี้ก็มากับเลขเด่นในงวดนี้นะคะ งวดนี้เป็นงวดวันที่2นะคะ วันที่2เขียนยังไงเนี่ยนี่ไม่ใช่เนาะ เขียนอย่างนี้ดีกว่านะง่ายดี ขึ้น68แล้วนะคะ มาดูกันเลยค่ะทีนี้ สูตรเด่น5ตัวสินะ4ตัวกันก่อนเนาะ ก็พิจารณาดูนะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะ อันนี้เป็นเลขเด่น4ตัวบนนะคะได้เขียน4ไปแล้วนะคะ 4ตัวบนนะคะ ทีนี้เราก็มาทำสูตรกัน นะคะ ชอบก็จัดนะคะที่ทุกท่านท่านชอบท่านก็จัดถ้าท่านไม่ชอบท่านก็เลื่อนผ่านไปนะคะถ้าท่านชอบก็ แคปหน้าจอเอาไว้นะคะ มันไม่แน่นอนเห็นไหมคะเนี่ยมันก็เข้าอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เรามาทำมาเด่น4ตัวบน4ตัวบนค่ะ ตามนี้นะคะ7 1 4 0ค่ะ มี7 1นะคะ ชอบก็จัดนะคะชอบก็จัดค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ให้กับเย็นจิตพรทีวีนะคะ ก็สรรหานะคะ เลขเข้าก็มีกำลังใจเนาะ <laughs> เลขเข้าก็มีกำลังใจค่ะ มันมีแค่4หางเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้เราก็มา นั่นเลยนะคะ อันนี้0นะคะก็ตัด1 0 4 0 7 0 1 4 7 4 0 4 1 7 1 0 1 4 7 4 7 0อ่ะทีนี้เราก็มาคัดเอาเลยนะคะ ของงวดใหม่นี่นะคะ อันนี้เราก็เอาออกไป อันนี้งวดใหม่นะคะ งวดใหม่งวดประจำวัน ที่2เดือน1นะคะ2 มกราคมนะคะ ไปแล้วพี่น้อง สูตรเด่น4ตัวบนนะคะเด่น7140ค่ะ มาเลยนะคะงวดนี้ดู ว่าจะเป็นยังไงนะคะ7 704 704นะคะ704 047 470นะคะ นี่เราก็มา0 0 7 1 1 7 0 7 1 0นะคะ ทีนี้เราก็มา4 4นี่มัน4อะไร4 1 410 014 104แล้วก็มา1 147นะคะ ตามนี้นะคะ ที่2ตัวบน71 74 70 14 01ตามนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านพิจารณาดูนะคะนี่คือสูตร สูตรที่1เนาะ ค่ะ สูตรที่1นะคะเด่นที่7140ค่ะชุด3ตัวบนมี4หางเท่านั้นนะคะ704 071 410 174 2ตัวมี71 74 70 14 01และ40ขอทุกท่านโชคดีนะคะชอบเราก็จัดไม่ชอบมองผ่านไปนะคะ